กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง วันนี้ตึงว่าขอมานั่งกิ๋นในบ้านเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง วันว่านั่งกิ๋นตากฝน โอ้ เนาะ ป้อแม่ปี้น้อง วันนี้ตำตีนไก่เนาะ ครับผม แล้วก็หนังปองน้อง SAN CE นะครับผม มีหลายคนถามมาขนาดเนาะ คนตี้เยียะก๋านต่างจังหวัด ต่างจังหวัดจะสั่งไปทอดกิ๋นลำๆ เนาะ กึ๊ดฮอดบ้านเฮาเนาะ เดี๋ยวต้อมจะขึ้นเบอร์โทรตะลุ่มนี้เน่อ ป้อแม่ปี้น้อง จะสั่งอะหยังห่อเต้าใด โทรถามเปิ้นเลยเนาะ ก้าส่งเต้าใด อะหยังเต้าใดเนาะ หื้อมันเสร็จสรรพไปเลยนะครับผมเนาะ โทรไปหาน้องแสนเลยเน่อ ทอดง่ายขนาด ขนาดคนทอดบ่จ้างเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ยังทอดได้สบาย ป้อแม่ปี้น้อง กิ๋นกับข้าวก็ได้ กิ๋นเล่นก็ได้ หนังปองของน้อง SAN CE เน่อ กับน้ำงิ้วก็เหมาะ ป้อแม่ปี้น้อง วันนี้จะออกไปข้างนอกว่า ป้อแม่ปี้น้อง จะไปกิ๋นนาหลังบ้าน ฝนตก เมื่อกี้แล้วผ่อคุณลุงใส่ไซ บ้านเฮานี่ตึงว่า โอ้ อุดมสมบูรณ์ ป้อแม่ปี้น้อง รสชาติเข้มข้นขนาด ป้อแม่ปี้น้อง ข้างนอกเวลานี้วิวงามขนาด ป้อแม่ปี้น้อง ต้นข้าวก่ำลังขึ้นเขียว ถ้ามะเขือเม็ดแก่จะอี้บ่ได้กิ๋นเน่อ ป้อแม่ปี้น้อง ป้ออุ๊ยผมเป๋นไส้ติ่ง <laughs> มะเขือนี่แหละ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ไปเยียะไส้ติ่ง มันแข็งกระเพาะย่อยบ่ได้นะ เป๋นไส้ติ่ง โอ้ รสชาติเข้มข้นลำแต๊ลำว่า ป้อแม่ปี้น้อง ตะวา โชว์ฝีมือ หื้อป้ออุ๊ยแม่อุ๊ย จิมไก่ใต้น้ำ ฝีมือของต้อมซ่าเนาะ กับวุ้นกะทิ ป้อแม่ปี้น้อง เยียะไปสองอย่าง หื้อคนเฒ่าคนแก่ได้จิมฝีมือ ลำแต๊ลำว่า ป้อแม่ปี้น้อง แหมวันสองวันป้อแก้วกับสลายนหาจะปลูกข้าวแล้วล่ะเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง วันสุดท้าย ผมยังกึ๊ดเมนูบ่ออกเตื้อ ว่าจะเยียะเมนูอะหยังไปสู่คนเฒ่าคนแก่กิ๋นดีอะ บ้านผมกับบ้านป้อแก้ว เยื้องหากั๋นก็เถิงเนี่ย ก็พอเถิงกั๋นนะ ป้อแม่ปี้น้อง นี่กาหาจะหมด ปิ๊กมาลกกากั๋นนะ คนเฒ่าคนแก่นัก ป้อแม่ปี้น้อง ต้องกึ๊ดเมนูตี้มันเคี้ยวง่ายๆ หน้อยเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ในใจ๋ผมต๋อนนี้มีอยู่เมนูเดียว คือขาหมูพะโล้ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ตุ๋นกับหม้อดินเปื่อยๆ เนาะ โอ้ย ก็ว่า ถ้าจะหื้อตันเตี้ยงขาหมูพะโล้เนี่ย เอาไปหื้อคนเฒ่าคนแก่กิ๋นต๋อนเตี้ยงเนี่ย ผมต้องลุกไปซื้อตั้งแต่ประมาณตี๋ 4 ตี๋ 5 เนาะ ป้อแม่ปี้น้อง แล้วก็เอามาเยียะพะโล้ ต้มไปเถิง 11 โมงเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ถ้าบ่อั้นเวลาบ่ตันบ่เปื่อย ขาหมูบ่เปื่อยอะ ต้มตั้งแต่เจ๊าเลยอะ แหมเมนู ป้อแม่ปี้น้องกึ๊ดออกพอดี ไปผ่อในคลิปวิดีโอโซเชียลเนาะ เป๋นคนจีนเนี่ยเนาะ เป๋นไก่ขอทาน ป้อแม่ปี้น้อง ไก่ขอทานนี่จะมีไก่แล้วก็เอาเครื่องตา แล้วก็เอากระดาษไขห่อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง แล้วก็เอาขี้ดินเข้าโปะ เอาขี้ดินเข้าโปะ แล้วก็ไปเผา ป้อแม่ปี้น้อง หันเขาแกะออกมาเปื่อยยุ่ยขนาดนะ ป้อแม่ปี้น้อง เดี๋ยวจะลองเยียะผ่อสักกำ โอ้ย ชอบมาเผ็ดต๋อนท้ายๆ เนี่ย ป้อแม่ปี้น้อง เหมาะอะ ป้อแม่ปี้น้อง เคี้ยวมันขนาด ใผอยากเข้าเคี้ยวตึงกระดูกเนี่ย ป้อแม่ปี้น้อง จะคายอันตี้ว่ากระดูกมันแข็งแต๊ๆ นะ ถึงจะคายออกมา ถ้ากระดูกน้อยๆ เนี่ยเคี้ยวอะ เนาะ โอ้ เผ็ด พ่อแม่พี่น้อง เอาละ ป้อแม่ปี้น้อง <laughs> ตึงว่าลำแต๊ลำว่าเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง โอ้ เคี้ยวมันขนาด วันนี้ใค่อยากข้าวขนาด ป้อแม่ปี้น้อง ตึงว่ากระดูกปะนี่ว่าตึงเคี้ยวกระจาย เคี้ยวแหลกหมดแล้วเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ก็ โอ้ ลำแต๊ลำว่า นึกเถิงอยู่เรื่องนึ่ง ป้อแม่ปี้น้อง เรื่องผักกาดจ้อน ผักกวางตุ้งตี้ต้องปลูกแป๋ง ต๋อนนี้หมดไปแล้วนะครับเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง หอยทากเหมาไปทั้งแป๋งเลยเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ตึงว่าเอาจะใดก็เอาบ่อยู่เนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ต๋อนก๋างวันนี่มันบ่มากิ๋นนะ ป้อแม่ปี้น้อง มันจะออกมาต๋อนก๋างคืนเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ออกมาต๋อนก๋างคืน ป้อแม่ปี้น้องเนาะ กิ๋นจ๋นใบยันต๋อยันนี่หมดนะ บ่เหลือหยังสักอย่าง ก็เลยหว่านคะน้าทับไปเนาะ ป้อแม่เนาะ หว่านคะน้าแตนไป ต๋อนแรกกึ๊ดว่าคะน้าก็น่าจะบ่รอด คะน้าบ่กิ๋น ป้อแม่ปี้น้องเนาะ คะน้าถ้าจะมีสารมีอะหยังคิวๆ ขมๆ อยู่เนาะ ป้อแม่ปี้น้อง คะน้าเนี่ย หว่านคะน้าไปปุ๊บเนี่ย ครบทุกต้น บ่กิ๋นแม้แต่ต้นเดียว ป้อแม่ปี้น้องเนาะ หอยทาก ก็แปลกดีเหมือนกั๋นเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ก็โอเคครับผม คลิปนี้ก็ต้องฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ Tomza Channel เนาะ ปะกั๋นคลิปหน้าเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง เพราะว่ากิ๋น <laughs> โอ้ มันใจ๊เวลาเคี้ยวมันแล้วกิ๋นเมินเนาะ กิ๋นกำเนาะ โอ้ย แม่ครึ่งชั่วโมงเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ต้องขอตั๋วลาไปก่อนเน่อ ป้อแม่ปี้น้อง ฝากเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อ Tomza Channel ครับเนาะ ไปลุ้นกั๋นว่าเมนูต่อไปว่าจะเป๋นเมนูอะหยังนะครับ สำหรับคลิปนี้ Tomza Panning Show ต้องขอลาป้อแม่ปี้น้องไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับ